พระพุทธเจ้าองค์หน้าจะเกิดเมื่ออายุมนุษย์มนุษย์อายุถึง แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าเมื่อ เก้าสิบเอ็ด กัป ในอดีต ถอยหลังไปในอดีต เก้าสิบเอ็ด กัป มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี แล้วมนุษย์ก็ศีลธรรมเสื่อมอายุก็ลดลง หกหมื่น ปีนะ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น แล้วก็ร้อยปี พระพุทธเจ้าบอกพระองค์เนี่ยมาเสด็จอุบัติขึ้นในโลกช่วงมนุษย์อายุร้อยปี สั้นมาก และต่อไปมนุษย์เนี่ยจะอายุลดลงเหลือสิบปี ข้อสังเกตคือ ผู้หญิงอายุห้าปี จะมีบุตรละ มีครอบครัวได้ละ กุลเชษฐาปจายนธรรมจะหมดไป ความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะหมดไป ไม่มี คำว่าพ่อแม่พี่น้องครูอาจารย์ไม่มีการเคารพกัน ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา อาหารเนยใสในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยจะหมดไป มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า นี่คือพระศาสดาของเราทรงพยากรณ์ในอนาคต มนุษย์ก็จะอายุลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆ จากนั้นจะเกิดการ ฆ่ากันตายตลอดเจ็ดวันทั้งโลก